ยังมีสิ่งพิเศษ ในยุคของพระศรีอริยเมตไตรนะจ๊ะ ที่นอกเหนือจากนี้อีก9ประการ กำลังรวบรวมแล้วก็เรียบเรียงเป็นบทเพลงอยู่นี่นะจ๊ะ ซึ่งจะเป็นเวอร์ชั่น ถัดไปนี่นะ โอ้ ถ้าใครไปเกิดในยุคนั้นหรือเลื่อนยุคนั้นมาสู่ยุคนี้ได้ มหัศจรรย์ทีเดียว นี่นะ ถ้ามวลมนุษยชาติทั้งโลก มีความเห็นพ้องต้องกัน ว่าอยากจะเปลี่ยนโลกยุคเรา ให้เหมือนโลกยุคหน้าแล้วก็ มันมีโน้ตฮาวนะ มีวิธีการที่สามารถเปลี่ยนได้ เรา เรียน พุทธศาสนามาเนี่ยคำสอนมาหรือพระศรีอริยเมตไตรมาเราจะเห็นว่า โลกนี้ขึ้นอยู่กับเรา ช่วงไหน สั่งสมบาปอกุศลกรรมมาก โลกก็ตกต่ำเพราะใจเราเสื่อมจากศีลธรรม ช่วงไหนเราสั่งสมบุญมากๆสั่งสมกุศลกรรมบท10ประการมาก โลกยุคนั้นก็ เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู เหมือนอย่างยุคของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย โอ้มันก็แล้วแต่เราอะเราอยากจะให้เป็นอย่างนี้ หรืออยากจะให้เป็นอย่างยุคหน้า นี่นะจ๊ะ ทีนี้เรามาศึกษาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเภทที่3เรียกว่าพระวิริยาธิกะพุทธเจ้า นี่สะกดอย่างนี้นะจ๊ะ นี่พระวิริยาธิกะพุทธเจ้า หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงสร้างบารมีโดยมีพระวิริยะ หรือมีความเพียรอันแก่กล้า กล่าวคือ พระองค์ทรงมีความปรารถนาที่จะนำพาพุทธบริษัทสี่ทั้งหลาย เข้าสู่พระนิพพานให้ได้มากที่สุด เท่าที่พระองค์จะทำได้ แม้ว่าพระองค์จะต้องใช้ความเพียรความอดทน และจะต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสมบารมียาวนานมากมาย ขนาดไหนก็ตาม แต่พระองค์ก็ยังทรงยินดีที่จะทำ สำหรับพระวิริยาธิกะพุทธเจ้านั้น พระองค์จะต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสมบารมีทั้งหมด80 อสงไขยมหากัปกับเศษแสนมหากัปเลยทีเดียวนี่นะจ๊ะ80 อสงไขย แล้วก็แบ่งเป็นระยะ3ระยะเช่นเดียวกัน ระยะที่หนึ่งคือช่วงระยะ ในดำริในใจ เมื่อสร้างบารมีนะจ๊ะ ว่ามีความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต โดยไม่บอกใครใช้ระยะเวลาในการบ่มบารมีราว28อสงไขยมหากัป นี่28นี่นะ อสงไขยมหากัป ระยะที่สอง เป็นช่วงระยะเวลาที่พระองค์ทรงสั่งสมบารมีพร้อมกับทรงเปล่งพระวาจา หรือทรงตรัสบอกถึงความปรารถนาในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กับบุคคลอื่นๆได้รับรู้ ด้วยความ ร่าเริงเบิกบานในมโนปฏิฐานแห่งการเป็น สัมมาสัมพุทธเจ้าของพระองค์โอ้นี่นะจ๊ะ ใช้เวลาระยะเวลาบ่มบารมีถึง36อสงไขย นี่จ้ะเลขที่ออก36อันนี้เนาะ ระยะที่สามเป็นช่วงระยะเวลาที่พระองค์ทรงส่งสมบารมีจนได้รับพุทธพยากรณ์ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งแรกว่า ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า พระองค์จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งอย่างแน่นอน สำหรับระยะเวลาในการสั่งสมบารมีในช่วงนี้ พระองค์จะต้องใช้ระยะเวลาในการบ่มบารมีอีกถึง16อสงไขย มหากัปถูกต้องจากเกษตรอีกแสนมหากัป นี่นะจ๊ะ พระองค์ ซึ่งในส่วนของพระศรีอริยเมตไตร สัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ก็ทรงจัดอยู่ในประเภทพระวิริยาธิกะพุทธเจ้านี่แหละ หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระวิริยะหรือมีความเพียรอันแก่กล้านั่นเอง พระศรีอริยเมตไตรอยู่ จัดอยู่ในประเภทไหนจ๊ะ
พระวิริยาธิกะพุทธเจ้า
ซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลาการสร้างบารมี
80 อสงไขยมหากัปกับเศษแสนมหากัป
โดยช่วงแรก
28 อสงไขยมหากัป
นึกตอนนึก ในใจนะจ๊ะ ช่วงระยะที่สอง
36 อสงไขยมหากัปเปล่งวาจา
ระยะที่สาม
16 อสงไขยมหากัปกับเศษแสนมหากัปได้รับพุทธพยากร
จ้ะได้รับพุทธวิทยากร16อสงไขยมหากัปใช่ไหมจ๊ะ
เศษแสน
กับเศษแสนมหากัป เอาอีกใบกันแล้วกัน เมื่อเราได้ทราบถึงความแตกต่างของระยะเวลาในการสั่งสมบารมี ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละประเภทกันแล้ว นี่ถ้าเรานึกถึงคำว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ถ้าเอาระยะเวลาการสร้างบารมีแต่ละพระองค์มาต่อกัน โอ้ เราจะเห็นว่า มันนานมาก แต่นานขนาดนั้น ยังขนสรรพสัตว์ไปไม่หมดเลย
โอ้
เพราะว่าสรรพสัตว์นี่มีอย่างจะนับจะประมาณไม่ได้
ครับ
จริงๆเลย ทั้งโลกนี้และโลกอื่น นี่นอกเหนือจาก ในเทวโลกพรหมโลก อะไรต่างๆเหล่านั้นนะจ๊ะในอบายอย่างนี้เป็นต้น เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ที่อยู่ในอบายภูมิ มหานรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานอะไรต่างๆเหล่านั้น แต่เดิมก็คืออดีตมนุษย์ ที่ดำเนินชีวิต ด้วยความประมาทในการดำเนินชีวิต ผิดพลาด พยามารเอาบาปศักดิ์สิทธิ์เข้ามาบังคับเรื่อยๆเรื่อยๆนี่จ้ะ บังคับให้สร้างกรรม แล้วก็มีวิบากกรรมมารองรับ แล้วก็ สร้างภพภูมิอะไรต่างๆรองรับไว้หมดเลยนี่ เห็นไหมเห็นไหมนี่ เพราะฉะนั้นนี่นะจ๊ะ จึงต้อง ทำงาน ควบคู่ไป
ครับ
ระหว่างภาค โปรดกับภาคปราบ ในช่วงที่ปราบกันยังไม่เสร็จคือไปถึงต้นต่อรากเหง้า ของพญามารที่ ส่งกระแสกิเลสเข้ามาบังคับมนุษย์ ก็โปรดไปก่อน ถ้ายังไปถึงตรงนั้นไม่ได้ อย่างน้อยก็เอาหลุดออกไปจาก วงจร วัฏฏะสงสารภพทั้งสาม อย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็ไปสู่อายตนะนิพพาน ตรงนั้น ส่วนปราบก็ปราบกันไป ไปดู ว่ามาจากไหนเนี่ย แต่ก็มิอาจจะกำหนดได้ว่าเมื่อใดเนี่ย และปราบกันมาตั้งแต่เมื่อใด นี่เนาะ
ครับ
และโปรดกันมาตั้งแต่เมื่อใด
ก็
นี่เนาะ เราลองมาดูกัน
ครับ
ต่อว่า ก่อนหน้าที่พระองค์จะทรงเริ่มตั้งความปรารถนา ในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะต้องประกอบเหตุหรือสั่งสมบุญกุศลอะไรมาก่อน หน้านี้หรือเปล่า
ครับ
ถึงได้พระองค์ทรงมีความคิดที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ครับ
ซึ่งในความเป็นจริงและการที่บุคคลใดจะมาถึงณจุดนี้ได้ บุคคลคนนั้นจะต้องใช้เวลาในการสั่งสมบุญ สร้างบารมีมาระดับหนึ่งก่อน เมื่อใดก็ตามที่กำลังบุญและกำลังบารมีมีความแก่กล้าเพียงพอแล้ว เมื่อนั้นดวงปัญญาก็จะคิดหาหนทางออกจากห้วงแห่งวัฏสงสาร
อ๋อ
ตามทันไหมจ๊ะ
ได้ครับ
และก็ถัดมาคือความคิดที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะบังเกิดขึ้น
อ๋อ
ครูไม่ใหญ่ชอบ ที่ว่ามันมีเหตุมีผลดี แล้วก็เราก็สามารถตั้งความปรารถนาได้
ครับ
โดยเดินตามรอยของท่านอย่างนี้นะจ๊ะ ทั้งที่เราก็มีกิเลสหนาปัญญาหยาบอย่างนี้แหละ เมื่อเราได้ศึกษาวิธีการของท่านแล้ว เราก็ทำตาม สักวันหนึ่งนะ
ครับ
ก็คงจะสมหวังอย่างนั้น
ครับ
ถ้าทำอย่างท่านนะจ๊ะ เนี่ยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแต่นั้นการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ จึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากอย่างยิ่ง นอกจากพระพุทธองค์จะทรงนำตัวพระองค์เองให้พ้นจากห้วงแห่งทุกข์แล้ว พระองค์ยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากกองทุกข์ ไปสู่ฟากฝั่งแห่งพระนิพพาน พร้อมๆกันกับพระองค์อีกด้วย
สา
คือไม่ไปตามลำพัง แต่ว่า จะพาหมู่สัตว์ ไปด้วย ด้วยคำสอนสั่งสอนของท่านนี่นะจ๊ะ ท่านฝึกตนของท่านพัฒนาตนท่านโดยวิธีการใดท่านก็สอน หัวใจอย่างเงี้ย หาไม่ใช่ง่ายนี่นะจ๊ะ ซึ่งแต่เดิมนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ก็เคยเกิดเป็นคนธรรมดาสามัญ ที่ไม่รู้จักเป้าหมายที่แท้จริงของการเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะในหลาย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 ชาติพระองค์ก็ทรงเคยดำเนินชีวิตด้วยความประมาทเหมือนดังเช่นคนธรรมดาทั่วไปมาก่อนเหมือนกัน
ครับ
คือเคยทำดีบ้าง เคยทำชั่วบ้างปะปนคละเคล้ากันไป อีกทั้งพระองค์ก็ยังถูกความทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บและตายครอบงำอยู่เรื่อยมาทุกภพทุกชาติ แหมใครนะเอา ความเกิดแก่เจ็บตายมาครอบงำเราได้นี่นะ เราน่าจะไปศึกษาตรงนี้เนาะ ใครหนอนี่เนาะ เกลียดเรายิ่งกว่าชีวีนี่
ใช่
ถึงเอาความแก่เจ็บ
ครับ
ตายมาให้เรานี่เนาะ มาใครกันเนาะ เมื่อละจากโลกแล้วเนี่ย พระองค์ หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยที่พระองค์ทรงเกิดเป็นคนธรรมดาสามัญอย่างเราๆนี่แหละ ที่ไม่รู้จักเป้าหมายที่แท้จริงของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพสาม หรืออยู่ในคุกแห่งความทุกข์ เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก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  เรียกได้ว่ามากเสียจนไม่ทราบว่า ชาติแรกเริ่มต้นจากตรงไหน
โอ้
และชาติสุดท้ายจะไปสิ้นสุดลงเมื่อใด
ครับ
ต้องมีกำลัง บุญบารมีมาก เราถึงจะ สาวไปหา ต้นเหตุ ว่าปฐมเหตุชาติแรกเราเริ่มต้นมาจากตรงไหน
ครับ
โอ้ จะต้อง นี่เนาะ ต่อรู้ ต่อญาณ ต่อนิโรธ ต่อตรัสรู้นิโรธ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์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 
โอ้
เรื่อยๆสาวไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะ
โอ้
ถึงจะไปถึงปูน
โอ้
นี่ไง ต้องต่อ นี่ไม่ได้ต่อแบบเอาเชือกมาต่อกันผูกกัน แต่มีวิธีการต่อที่ ง่ายและไม่ซับซ้อนอย่างนั้น นี่เนาะ ต่อ ว้าว โดยใช้ตำแหน่งเดียวกันกับท่าน
อ่า
อย่างนี้ไง
ครับ
ตำแหน่งเดียวกันเลย นี่ ท่านทำไงเราทำงั้นท่านทำไงเราทำงั้น
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
นี่เราต่อกันนะ ต่อกันไป <laughs> นี่ไปเขียนดีกว่า
อ่า
<laughs> กลัวรู้
ย่า
ในบางชาติที่พระองค์ หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยที่พระองค์ทรงเกิดเป็นคนธรรมดาสามัญ ที่ไม่รู้จักเป้าหมายที่แท้จริง ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ อย่างเราๆนี่แหละ แต่นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานี่รู้นะเกิดมาไหมจ๊ะ
ครับ ทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีครับ
จ้ะนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาจะแตกต่างจากคนอื่นที่ยังไม่ได้ดู DMC
ครับ
ในตรงนี้เนาะ ในบางชาติที่พระองค์เผลอไปทำกรรมชั่วและทำบาปอกุศลกรรม วิบากกรรมเหล่านั้นก็ยังส่งผลไม่มีเว้นเลย
ครับ
ทำให้พระองค์ต้องพลัดไปเกิดอยู่ในอบายก็มี หรือไปเกิดอยู่ในทุคติภูมิ
ครับ
ที่ในบางครั้งก็ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือไปรับกรรมเป็นสัตว์นรก เป็นเปรตไปเป็นอสุรกายวนเวียนอยู่อย่างนี้ ซ้ำๆซากๆมาหลายภพหลายชาติ
ครับ
มันน่าศึกษาว่าใครเป็นผู้ผลิต กายเหล่านี้ขึ้นมา
ครับ
ตัวถังเนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งเป็นที่ขัง ผู้ที่ มีวิบากกรรม น่าศึกษาเนาะ
ครับ
ว่าตัวถังนี่ อย่างตัวถังสัตว์เดรัจฉานอย่างเงี้ย เปรตเงี้ยอสุรกาย
ครับ
ใครดีไซน์ แล้วทำไมเก่งจะมัดเลยเนี่ย
เออ
ดีไซน์ นี่เนาะ
ครับ
แล้วก็ เอากิเลสบังคับให้มนุษย์ สร้างกรรม แล้วก็ เอากรรมที่ได้สำเร็จแล้วนะจ๊ะ มาเซตโปรแกรมเป็นวิบากกรรมเนี่ย แล้วก็มีไอ้อย่างเงี้ยรองรับ
ครับ
มันน่าศึกษานะ อยากไปเรียนรู้กันไหมล่ะ
ยาก
วิธีเรียนรู้เรื่องนี้ต้องง่ายต้องดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย นี่นะจ๊ะ ถ้าขรุขระ ยาก ชีวิตขรุขระยาก ไม่ได้ ถ้าตรงข้ามกับเรียบง่ายนี่นะ ไม่ได้ไม่ได้ ต้อง simple simple นี่เนาะ <laughs> ต้องทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งแล้วก็วิ่งเข้าวัด
ครับ
นี่เนาะ แล้วก็ มา ฝึกหยุดฝึกนิ่งถ้าวิ่งออกจากวัดนั่น
ถูกครับถูกครับ
คุขระกูขระ <laughs> ลกชัดกันดาร ธุรกันดาร <laughs> ถ้าจะให้อุปมาเปรียบเทียบระยะเวลาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ จะต้องเวียนว่ายแต่เกิดและต้องประสบกับความทุกข์ต่างๆทั้งความทุกข์ที่เกิดจากการพลัดพรากจากของที่รัก โอ้ ใครเอาน้องแมวไป อันนี้ที่ถ่ายฟังนะ นี่นะ น้องแมวน้องลูกเจี๊ยบอะไรอย่างงี้เนี่ย พลัดพรากจากของที่รักเนี่ย หรือความทุกข์ที่เกิดจากการประสบกับสิ่งที่ไม่ชอบใจ ไม่ชอบเลยคนนี้ไม่ชอบเลยพูดอย่างนี้ไม่ชอบเลย <laughs> ทำอย่างนี้ไม่ชอบเลยนี่ <laughs> <laughs> เจอทุกคนอย่างเงี้ยนะ ขนาดอยู่ในบ้านเดียวกันแท้ๆไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยเลยเดินออกจากบ้าน ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเลย <laughs> นี่นะ หรือความทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บและตาย เนี่ยประสบสิ่งเหล่านี้สามารถกล่าวได้เลยว่าน้ำตาที่รินไหล
โอ้
<laughs> เพราะความทุกข์ในแต่ละชาติแบบนี้นะจ๊ะ หากนำเอามารวมกันแล้ว เมื่อกี้พระอาจารย์ก็ว่าเรื่องน้ำ
อ่า
เราเอามั่ง
ใช่
ยังมีปริมาณที่มากกว่าน้ำในมหาสมุทร
เอา
ทุกมหาสมุทรมารวมกัน
โอ้
อย่างน้อย4มหาสมุทร
โอ้
นี่จ้ะ ส่วนกองของเถ้ากระดูก ในแต่ละชาติที่เกิดมาเป็นมนุษย์หากนำมารวมกันแล้วยังมีขนาดใหญ่กว่าขุนเขา ใดๆบนโลกเสียอีก
โอ้
นี่ก็เป็นข้ออุปมา ให้เราเห็นว่าชีวิตระหว่างเวียนว่ายแต่เกิดเนี่ยเราประสบทุกข์มามากกว่าคำว่ามาก และภายหลังจากที่พระองค์ หมายถึง สมัยที่พระองค์ทรงเกิดเป็นคนธรรมดาสามัญนะจ๊ะ ที่ไม่รู้จักเป้าหมายที่แท้จริงการเกิดมาเป็นมนุษย์ ได้เวียนตายเวียนเกิด จนได้สั่งสมประสบการณ์และก็พบกับความทุกข์ทรมานของชีวิตมานับภพนับชาติไปถ้วนแล้ว ก็จะมีอยู่พระชาติหนึ่งที่พระองค์ทรงเกิดจิตสำนึกลึกๆว่าเข็ดเหลือเกินเนี่ย
อ่า
และพลันฉุกคิดขึ้นมา เข็ด
มีอีกนะ
<laughs> เจ็บนี่อีกนะ <laughs> เกิดจิตสำนึกลึกๆและก็พลันฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าโอ้ที่แท้แล้ว วัฏสงสารที่เราเวียนตายเวียนเกิดอยู่นี้ อุปมาก็เหมือนคุกใบใหญ่ ที่เราและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่างก็ถูกจับขังให้เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสารนี้ ไม่รู้จักจบสิ้น ฉะนั้นแล้วเราจะต้องหาทางพาตัวเองออกไปจากคุกนี้ให้ได้ แหกคุก
ครับ
บัสเซียน
อ่า
นะบัสเซียนนะ คุกวัฏฏะ ออกไป ภายหลังจากที่พระองค์ หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยที่พระองค์ทรงเกิดเป็นคนธรรมดาสามัญ ที่เริ่มจะรู้จักเป้าหมายที่แท้จริงของการเกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดความคิดที่จะ ออกจากคุกแห่งวัฏสงสารแล้ว จากการเวียนว่ายตายเกิดนะจ๊ะ พระองค์ยังมีพระมหากรุณาธิคุณต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยการตั้งความปรารถนาเพิ่มเติมอีกว่า หากวันใดที่เรา ออกจากวัฏสงสารนี้ไปได้ เราจะไม่ไปเพียงลำพัง แต่เราจะขนสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ ในวัฏสงสารออกไปด้วยกันทั้งหมด
สาธุ
นี่นะ ด้วยความที่พระองค์ มีความคิดที่ จะพาตัวเองและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ออกจากคุกแห่งวัฏสงสาร จึงกล่าวได้ว่าพระองค์ถือเป็นบุคคลที่พิเศษ กว่าบุคคลธรรมดาทั่วไป คือ เป็นสุดยอดของสุดยอดของสุดยอดคน
ครับ
หรือ Ultra Super Absolutely Perfect Man
สา
ว้าว นี่เนาะ
ธุ
Ultra Super Absolutely Perfect Man
ครับ
พระผู้ที่จะมีความคิดอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้ จะต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจอันเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง และมีน้ำใจต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายแบบไม่มีประมาณ
สาธุ
และจากจุดเริ่มต้นนี้เอง คือคิดที่จะออกจากคุกแห่งวัฏสงสาร พระองค์จึงได้เริ่มสั่งสมบุญสร้างบารมีมากขึ้นมากขึ้น และก็มากขึ้นกว่าในภพชาติที่ผ่านมา ในบางครั้งพระองค์ก็ได้ลองผิดลองถูก ในช่วง กำลังสร้างบารมีนะจ๊ะ เพื่อหาวิธีการในการดับทุกข์เรื่อยมา จนสุดท้ายเมื่อ บารมีเริ่มแก่กล้า พระองค์จึงได้พบกับวิธีดับทุกข์ที่ถูกต้องในที่สุด เมื่อพระองค์ หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมัยที่ เริ่มจะ รู้จักเป้าหมายที่แท้จริงการเกิดมาเป็นมนุษย์นะจ๊ะตอนเป็นคนธรรมดาสามัญ เมื่อพระองค์ได้พบกับวิธีดับทุกข์ที่ถูกต้องแล้ว พระองค์ก็ได้สั่งสมบุญบารมีอย่างยิ่งยวด และก็ทำอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันนับตั้งแต่นั้นเรื่อยมา คือทั้งสละทรัพย์ สละเลือดเนื้อสละอวัยวะและก็สละชีวิต ด้วยความเพียรพยายามอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เพียรพยายามอย่างเต็มที่เต็มกำลัง จบจนกระทั่งถึงวันที่บารมีเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ พระองค์จึงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในภพชาติสุดท้ายในที่สุด ตามทันไหมจ๊ะ
ทันครั
และนี่คือบทสรุปของเรื่องราวตั้งแต่ช่วง ที่เป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือกว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่ภพชาติแรกที่ทรงตั้งความปรารถนา ในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และทรงมุ่งหน้าสร้างบารมีเรื่อยมา จึงกระทั่งถึงพระชาติสุดท้าย ที่ได้มาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังที่พระองค์ทรงได้ตั้งความปรารถนาเอาไว้ นี่นะจ๊ะ